สวัสดีนักล่าฝันทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย วันนี้มาฝึกอ่าน ทดสอบแผ่นตรวจตาบอดสีกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูตามภาพไปกันเลยนะครับ นักเรียนเดี๋ยวจะเปิดแบบเร็วๆไปเลยนะครับ เร็วๆไปเลย ก็ดูไม่ยากสำหรับ ตรวจสายตาบอดสี ถ้ามันมีตัวเลขเราก็อ่านเป็นตัวเลขนะครับ ถ้ามันไม่มีตัวเลข อ่านไม่ได้ เราก็แจ้งกรรมการว่าไม่มีตัวเลขนะครับ บางแผ่นคณะกรรมการอาจจะให้นักเรียนนะครับ ได้ทำการ ขีดเส้นตามที่มองเห็นว่ามันเป็นเส้นไปทางทิศทางไหนนะครับ ถ้ามีตัวเลขก็อ่านเป็นตัวเลขไปนะครับ แบบนี้เลข 7 ก็อ่านเป็นเลข 7 นะครับ แบบนี้ไม่มีตัวเลขนะครับ การฝึกจะรู้ได้ไงว่าเราอ่านตรงไม่ตรงนะครับ ไม่ยากนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ นักเรียนก็ชวนเพื่อนมาดูพร้อมๆกันนะครับ 3-4 คน 5 คน เปิดออกมาแล้วก็ดูอ่านพร้อมกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งอ่านไม่เหมือนกับเพื่อน ก็แสดงว่าสายตาคนนั้นอาจจะผิดปกติ ก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์นะครับ เข้าไปหาแพทย์หาหมอ พาผู้ปกครองไปหาหมอนะครับ ว่าไปตรวจสายตานะครับ ตาบอดสีนี่ไม่สามารถนะครับ สอบเข้านักเรียนทหารตำรวจได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายตาสั้นยาวเนี่ย ทางคณะกรรมการเขาจะก็มีในระเบียบการแจ้งว่าสามารถที่จะทำเลสิกหรือ PRK ได้นะครับ แต่สายตาที่บอดสีไม่สามารถแก้ไขได้นะครับนักเรียนก็คือตกสถานเดียวเท่านั้น ไม่ยากนะครับ อ่าน เปิดเร็วๆเนี่ยอ่านถ้าสายตาปกติมันก็จะมองเห็นตัวเลขนะครับ ไปเลย อย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจน แผ่นที่นำมาให้ดูนี่เป็นแผ่นมาตรฐานนะครับเรียนมาตรฐานที่ใช้วัดกันตามโรงพยาบาลนะครับ ก็มี หรือบางหน่วยงานก็ใช้ไป พวกตรวจเกี่ยวกับ สอบใบขับขี่นะครับ ก็ใช้แผ่นประเภทนี้นะครับ ในการตรวจสอบ ก็ถือว่าเป็นแบ่งปันความรู้นะครับ แบ่งปันความรู้นะคนที่ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยสัมผัสเลย เพราะว่าการที่เราไปตรวจ ที่โรงพยาบาลหาหมอแต่ละครั้งค่าใช้จ่ายมันก็จะค่อนข้างสูงนะครับ บางคนอาจจะอยู่ที่ทุรกันดารไกลนะครับ ไปไม่ถูกไม่เคยไปต้องเสียค่ารถค่าเดินทาง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่สำหรับ ทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยบ้านอยู่ไกลไม่มีโอกาสที่จะได้ตรวจแผ่น ทดสอบสายตาตาบอดสี พี่ก็เลยจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่มากก็น้อยก็บางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาเลยก็อาจจะได้เห็นนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ แบ่งปันความรู้ครับนักเรียนสู้กันในสนามอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ทุกอย่างมีเหมือนกันสองมือสองเท้านะครับมีสมองเหมือนกันเราก็ต้องไปสู้กันอย่างมีศักดิ์ศรี สถานการณ์โควิดนี้ก็เด็กๆก็คงไม่ได้ไปโรงเรียนกันนะครับมีสั่งปิดกันหลายโรงเรียนก็ แนะนำให้เรียนออนไลน์นะครับตามโรงเรียนสถานที่ต่างๆ YouTube นะครับศึกษาความรู้นะครับ พุ่งเป้าอย่างชัดเจนนะครับอย่าเพิ่งถอดหัวถอดถอยเราอยากเป็นนักเรียนทหารเราก็ทำตามความฝันของเรานะครับอย่าให้อุปสรรค นะครับ มาขวางกั้นเราได้นะครับ เหมือนอย่างสโลแกนของพี่ที่เคยบอกอยู่ประจำว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ รอบแรกเป็นการสอบภาควิชาการนะครับเมื่อนักเรียนสอบภาควิชาการผ่านแล้วนักเรียนก็ต้องไปสอบพละศึกษานะครับ พละศึกษาของนักเรียนเตรียมทหารนั้นมีทั้งหมด8สถานีนะครับ8สถานี ก็ไปฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมเพื่อลงทำการแข่งขันนะครับ สำหรับนักเรียนนายสิบทหารบกนักเรียนจ่าอากาศนักเรียนจ่าทหารเรือก็มี5สถานีนะครับในการสอบพละศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับที่รับชมคลิปนี้แล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าช่องนี้จะนำข่าวสารใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับเกี่ยวกับการสอบ ทหารตำรวจนะครับเกี่ยวกับงานราชการนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งทำในทางของนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนนายสิบนะครับแล้วก็นักเรียนที่ จะสอบโควต้าจากนักเรียนนายสิบทหารบกนักเรียนจ่าอากาศนักเรียนจ่าทหารเรือ เพื่อเข้าเตรียมทหารอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเหล่าก็คือนายสิบตำรวจนะครับที่จะเข้าสู่เตรียมทหารอีก หนึ่งเหล่านะครับ ก็อยากจะให้ผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับให้ดูจนจบนะครับอยากจะให้ดูจนจบเพราะว่ามีประโยชน์แก่ตัวเราเองนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านแผ่นทดสอบสายตามาเลยนะครับจะมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าในสนามจริงเราไม่มีโอกาสได้ ทดลองนะครับหรือขออนุญาตอาจารย์ว่าขอนำมาดูก่อนได้ไหมก่อนสอบไม่ได้นะครับ นักเรียนมีโอกาสดูแค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตัดสินเลยว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ